สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาจับคู่เด่นเลยนะครับเนาะได้ออกมาไปแล้วนะครับยี่สิบแปดคู่นะครับสเต็ปในงวดที่ผ่านมาเลยนะครับยี่สิบแปดคู่เนาะนะครับ ยี่สิบแปดคู่ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับเราก็จะนะครับไปดูที่ นะครับเนาะตัวนี้พระเอกชนสามกับสี่เลยพระเอก นะพระเอกชนสามกับสี่ก็มาเลยนะครับมาดีนะครับมาดีถ้าชนพระเอกนี่โอเคนะครับสองตัวเลยชนทั้งสองตัวนะครับ ต่อไปเราจะเบื้องแต้มนะครับแต้มนะครับเราใช้แต้มสูตรที่สี่ในสเต็ปนี้นะครับสเต็ปนี้เราใช้แต้มรวมสูตรที่สี่นะครับที่เราเอามาจับนะครับ นะครับจับออกมาในงวดที่ผ่านมาได้สิบหกคู่ นะครับได้สิบหกคู่เนาะครับ เนี่ยครับก็คือชุดนี้ครับ เอาพระเอกมาเทียบเสร็จแล้วนะครับเอาพระเอกมาเทียบตัวนี้นะครับได้ชนที่เก้ากับศูนย์ นะครับชนเก้ากับศูนย์เอาพระเอกมาเทียบ นะครับแล้วก็เอาแต้มมาจับก็คือตัวนี้นะครับแต้มตัวนี้ก็คือแต้มสูตรที่สี่นะครับ พอเอามาจับเสร็จปุ๊บนะครับ ได้เลขออกมาสิบหกคู่นะครับ สิบหกคู่นะครับ แต่ว่าเราก็นะครับ ลืมไปแต้มหนึ่งก็คือแต้มหก ลืมแต้มหกไปนะครับแต้มหกก็จะมีเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์หกหกศูนย์ นะครับสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบคู่นะครับ ตัวนี้จะได้ยี่สิบคู่นะครับ นะครับแต้มหกนะครับตัวนี้นะครับ นะครับเนาะ เอานะครับพอสิไปที่สูตรที่สี่นะครับแต้มรวมสูตรที่สี่นะครับ นะครับต่อไปนะครับแต้มรวมสูตรที่สี่มาเลยนะครับ นี่ก็คือแต้มรวมสูตรที่สี่นะ นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่ก็นะครับ มาบนล่างเลยนะครับ ศูนย์สามเข้าแต้มสาม เก้าห้าเข้าแต้มสี่ นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลมาแล้วได้ตัวเก่านะครับได้ตัวเก่า นะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์แปดตัวนะครับสูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่ แต้มรวม นะสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สามสี่ห้าหกฟ้ามืดอีกแล้ว นะครับฟ้ามืดอีกแล้วนะครับ สามสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์จับเลยนะครับเนาะ จับเลยศูนย์สามสามศูนย์ตัวเดิมมีเสยนะครับมีนะครับเข้าแต้มเนาะ เข้าแต้มนะครับ สามศูนย์ศูนย์สามนะครับก็คือ สามแต้ม นะครับ แต้มเนาะ นะครับ สี่เก้าเก้าสี่ก็ศูนย์แต้มไปก็สามแต้ม สี่แต้มนะครับมีสี่แต้มนะครับ มีห้าแต้มนะครับ มีหกแต้มนะครับ มีเจ็ดแต้มนะครับ มีแปดแต้มนะครับ มีเก้าแต้มเอาเก้าแต้มไม่มีนะ ตัวนี้เก้าแต้มไม่มีนะ ศูนย์แต้มก็ไม่มีนะครับ เอามีศูนย์แต้มนะครับอันนี้ก็ อันนี้อันนี้อันนี้ศูนย์แต้มนะครับศูนย์ ศูนย์แล้วก็สองนะมีศูนย์แต้มนะครับ นะครับ จากยี่สิบแปดนะครับ จากยี่สิบแปดก็ตัดไป สี่คู่นะครับ ตัดไปสี่เหลือยี่สิบสี่นะครับตัดไปสี่ นะครับเหลือยี่สิบสี่ นะครับ นะครับเนาะเราก็จะได้มาที่ยี่สิบสี่คู่นี้นะครับ สี่ยี่สิบสี่คู่ ตัวที่เข้าแต้มมีถึงยี่สิบสี่คู่นะครับไม่เข้าสี่คู่ ทั้งหมดยี่สิบแปดคู่นะครับ ในจุดนี้เนาะนะครับ นะครับผม แล้ววันที่นี่นะครับเนาะ ในเลขชุดนี้นะครับ เราจะไปดูสูตรที่หนึ่งกับสองนะ หนึ่งกับสองนะครับ เอาหนึ่งกับสองก่อนนะครับอันดับแรกเนาะหนึ่งกับสองก่อน เราเอาตัวที่เด่นก่อนนะครับ นี่ก็คือสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง นะครับตัวที่มาดีก็คือสูตรที่หนึ่งมาทุกงวดนี่ตัวนี้ นะครับในงวดที่ผ่านมานี่ก็นะครับสามสี่ห้าหกก็มาสองตัวมาสามกับห้า นะครับ แล้วตัวนี้ก็จับคู่กันมานะครับ เก้าห้าจับคู่กันมา นะครับตัวนี้อย่างชนเนี่ย หกเจ็ดแปดชนหกเจ็ดแปดมาเจ็ดตัวชนมานะครับ ชนมา ชนสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ในงวดล่าสุดนี่นะครับไม่ชนนะครับจับคู่กันมาเลยก็คือเก้าห้า เก้าห้าเนาะ นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับสูตรที่หนึ่งได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สูตรที่สองได้เจ็ดแปดเก้า นะครับจะชนกันไปที่สามตัวเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า เอาสูตรที่หนึ่งและสองครับ หนึ่งและสอง เอาหนึ่งและสองจับก่อนเนาะหนึ่งและสอง เจ็ด แปดเก้าศูนย์ นะครับ สองก็จะไปที่เจ็ด แปดเก้า เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเลขมันชนกันสามตัวแบบนี้เลขมันจะเบิ้ลนะครับ เลขจะเบิ้ลนะครับวันนี้ นะครับเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็มืดครับ นะครับอ๋อ นะ ก็จะเบิ้ลนะครับวันนี้เพราะว่าเลขมันชนกันสามตัวเจ็ดแปดเก้าศูนย์ นะครับบางทีก็ไม่เบิ้ลก็มีแต่ที่แน่ๆนะส่วนมากก็จะเบิ้ลแต่ไม่รู้จะเบิ้ลคู่ไหนนะ ไม่รู้จะเบิ้ลคู่ไหนนะครับ ในศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้านี่ละนอดเก้าเก้าเนาะนะครับแล้ววันที่นี่นะครับถ้าเซี่ยวเลขตัวนี้นะครับเอาสูตรที่หนึ่งเนี่ยเพราะว่าสูตรที่หนึ่งมันมาทุกงวดนะครับแต่มันก็ชอบเข้าเลขล่างด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ตัวนี้เข้าชอบเข้าล่างนะ นะครับถ้าเขาจับนะครับ แต่ว่าบนมันก็ไปได้กันนะครับงวดที่ผ่านมาก็จับคู่กันมาเนาะ งวดนี้มันอาจจะจับคู่กันมาแบบนี้ไม่มาคู่เบิ้ลนะครับก็จะจับคู่กันไปเฉลียงไปแบบนี้เนาะ นะครับถ้าตัวที่มีเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ตัวที่มีเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนาะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะศูนย์สามนะครับเราจะไล่สีเนาะ ศูนย์สามก็มีศูนย์นั่น สามศูนย์มีศูนย์ครับ สี่เก้ามีเก้าเก้าสี่ก็มีเก้า หนึ่งสามไม่มีหนึ่งสามสามหนึ่งไม่มีสี่ศูนย์มีศูนย์ศูนย์สี่ก็มีศูนย์ สามสองไม่มีสองสามไม่มีสี่หนึ่งไม่มีหนึ่งห้าไม่มีสามสามสี่สองไม่มี สามสี่สี่สามไม่มีนะครับ สามห้าห้าสามสี่สี่ไม่มี สามเจ็ดนี่มีเจ็ดครับ มีเจ็ด สี่หกหกสี่ก็ไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นจะครับจะจะมีเลขอยู่ นี่ครับได้ออกมาแล้วนะ นะครับได้เลขออกมาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดคู่นะครับ มันเคยเป็นแนวนั้นบานเนี่ยเอาบานเพื่อนๆเนี่ย ยุงกองร้อยแล้วเจ้าพี่น้องแมวเอ้ยนะครับ นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเลขเป็นแบบนี้นะครับเนาะ ถ้าเลขเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะครับเนาะ เจ็ดแปดเก้าตัวนี้นะครับมันชอบมาล่าง สองสูตรนี่ มันชอบมาล่างเนาะ นะครับ มันชอบมาล่างถ้ามันมาล่างนะครับเนาะ เลขพวกนี้นะครับก็จะอยู่ล่างครับ แปดคู่นี้จะอยู่ข้างล่างนะครับ นะครับจะเข้าคู่ล่างแปดคู่นี้ แล้วนะครับเนาะ ตัวที่นะครับ ตัวอื่นนะครับเนาะตัวอื่น นอกจากตัวนี้แล้วนะครับนอกจาก นอกจากแปดคู่นี้นะครับ คู่อื่นๆนะครับ ก็จะไปบนนะครับจะไปบนเดี๋ยวนะครับเรายังไม่ได้จับเต็มสูตรนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาจับเต็มสูตรว่าตัวนี้มันจะเด่นตัวไหนกันแน่นะครับนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจะเด่นตัวไหนกันแน่นะครับ แล้วก็เจ็ดแปดเก้าจะเด่นตัวไหนนะครับ นะครับเนาะตอนนี้เราเอาสูตรที่มันเดินทุกงวดก่อนนะครับก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งตัวนี้เดินทุกงวดเลยนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์จะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ นะครับแต่มันชอบมาล่างแต่มันก็มีไปบนด้วยกันแต่มันไม่บ่อยนะครับ ไม่เหมือนล่างล่างนี้จะมาโอ้โหเยอะมากนะครับติดติดติดกันมาเลยก็คือล่าง ในสูตรที่หนึ่งเนี่ยครับ ก็น่าจะเป็นล่างนะครับเลขชุดนี้ นะครับตัวที่เราจับมาเนี้ยเป็นล่างนะ แต่ว่าถ้าคู่บนนะครับเนาะถ้าคู่บน นะครับถ้าคู่บนจะเป็นสามกับสี่นะครับ สามกับสี่จะไปบนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวเราก็จะมาดูสามกับสี่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูสามกับสี่แล้วเราก็มาจับเพื่อนๆที่หลังเนาะมาดูสามกับสี่นะครับ สูตรสามกับสูตรสี่ สูตรสามกับสูตรสี่นะครับนี่นะครับเนาะ สูตรสามกับสูตรสี่ได้สามสองหนึ่งศูนย์แล้วก็สองสามสี่ห้านะครับสามกับสี่เนาะ นะเดี๋ยวเราเขียนตรงลงมาข้างล่างนี้เนาะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าสูตรสามกับสูตรสี่นะครับสูตรสามได้สองสาม สองหนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า ไปสูตรห้านะครับ สูตรห้านะครับไปที่สูตรที่ห้าเนาะ สูตรที่ห้าผีบ้าผีบอนะครับผีเข้าผีออก สูตรที่ห้านะครับในงวดที่ผ่านมาได้ไปที่ห้าหกเจ็ดมาห้านะครับหลักหน่วยล่างงวดนี้ได้ตัวเดิมห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดนะครับสูตรที่ห้าเนาะ ห้าหกเจ็ด นะพระเอกของเราก็สามสี่หกแปด นะครับแต่เรายังไม่จับนะครับเวลาไม่พอนะครับเดี๋ยวเรามาคลิปต่อไปเราจะมาดูตรงกลางนี้ก่อนนะครับ ตรงกลางตัวนี้ตรงกลางตัวนี้นะครับตัวที่ชนก็คือสาม กับสอง เนี่ยมันจะชนอยู่สองตัวนี่ครับตัวนี้จะมีหนึ่งสองสามสี่แต่เลขเด่นสามกับสี่นะครับเลขเด่นสามกับสี่ตัวที่เป็นสี่นี่ไม่ชนชนตัวที่เป็นสามเพราะฉะนั้นนะครับเลขสามตัวนี้นะครับจะไปบนครับ สามจะไปบนนะ งวดนี้ก็จะไปบนเหมือนเดิมนะครับสาม นะครับเลขสามตัวนี้เพราะว่าเด่นสามกับสี่นะ สามตัวนี้จะไปบนครับ จะไปบนเหมือนเดิมสามตัวนี้นะครับ ไปบนนะครับ ถ้าคู่อยู่ในนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปจับตัวนี้ว่าจะเด่นตัวไหน เลขจะเด่นตัวไหนนะครับทั้งหมดนี่หกสูตรนี้แล้วก็สูตรที่แปดที่เจ็ดแปดเก้าด้วยนะครับถ้ามันไม่มีสามอยู่ในชุดพวกแสดงว่าตัวที่มีสามเนี่ยไปบนตัวที่ไม่มีสามก็จะไปล่างนะครับนะครับ เนี่ยตัวที่ไม่มีสามนะครับก็คือตัวที่เราวงสีแดงนี่นะครับตัวนี้นะครับก็จะไปคนละทางนะครับ ไปคนละทางนะครับเนาะนะครับ นะครับตอนนี้นะครับเลขในชุดนี้มันจะเด่นไปที่สาม นะครับเด่นไปที่สามแต่ตัวที่เด่นในชุดนี้ก็คือเจ็ด แปด เก้านะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเจ็ด แปด เก้าตัวนี้นะครับมันจะไปล่าง สาม กับสี่นี่จะไปบนนะครับแต่ตัวที่เด่นคือสี่นะครับก็คือสามนะครับสาม สามนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะคอยมาวิเคราะห์อีกรอบหนึ่งนะครับเนาะสำหรับในชุดนี้เดี๋ยวเข้าไปจับตัวเด่นแล้วก็ไปที่จุดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็จะแยกตัวเลขได้นะครับตอนนี้มันจะเด่นอยู่ที่สามนะครับเด่นที่สามนะครับตรงนี้มันจะไปบนนะครับตรงนี้จะไปบนนะครับตรงนี้จะไปล่างนะครับอ่านะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเราได้คู่เด่นไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคู่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะคอยมาจับอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อจะ จับสามตัวนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เพียงสำหรับเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ